สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและคิดถึงทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็จะมา มาไร่ฮะ พามาชมสวนทุเรียนนะฮะ ตอนนี้ ประมาณ ทุเรียนประมาณสี่ปีห้าปีฮะ น่าจะได้ ปีนี้น่าจะได้ออกลูกได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะฮะ ก็มาชม กันนะฮะ ว่าจะได้ ผลหรือไม่ได้ผลนะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกอยู่ฮะ ตามมาเลยฮะ อันนี้คือสวนทุเรียนของแฟนนะฮะ แฟนสาวฮะ จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณสองร้อยกว่าต้นนี่เนี่ย ตอนนี้ก็กำลังจะออกดอกแล้วนะครับ จะพาไปดูดอกทุเรียนกัน ว่าจะจะจะปังหรือจะไม่ปังครับปีนี้ ปีแรกนะจะออกลูก ดูนะฮะ ถ้าปังหรือไม่ปังก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ดอกมันก็เริ่มออกแล้วนะ จะประมาณนี้ครับ เนี่ยเต็มต้นเลย เราจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้ว ให้ดูสวนไปรอบๆนะครับ ช่วงกักตัวโควิดครับ ความสุขเล็กน้อยของ ของเราก็จะประมาณนี้นะฮะ มาอยู่สวน กินไร่กิน กินปูกินปลาตามภาษาบ้านๆนะฮะ ก็มีความสุขแล้วครับ ความสุขเราก็จะประมาณนี้เอง อ่า อันนี้ก็จะมีแตงไทยครับ แตงไทยลูกสวยๆ ดูนะครับ แตงไทยแล้วก็มีกล้วยด้วยนะฮะ มีกล้วยด้วยฮะ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย มีกล้วยด้วย พาชมสวนทุเรียนนะฮะ ตามมาเลยฮะ ตามมาครับ ตามมาเลยฮะ แต่ก่อนก็จะปลูกยางนะฮะ พอดีตัดยางทิ้งก็จะมาลงทุเรียนต่อ อ๋อในลูกทุเรียนแต่มัน มันหลุดครับ ตัวนี้หลุด น่าเสียดายมากเลยหลุดมากตัวนี้ ให้ดูข้างใน อ๋อ ตัวนี้ออกลูกแล้วฮะ จองได้เลยนะฮะ ตัวเนี้ย ไปซูมให้ดูกันชัดๆว่า ลูกนี้จะประมาณไหน ซูมสิ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับผม หมอนทองนะครับ ยั่วๆจ้า เตรียมสั่งจองได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดเพจขายทุเรียนแล้วนะฮะ ตอนนี้ ส่ง อันนี้ก็จะเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม ทุเรียนภูเขาไฟก็ออกลูกแล้วสองลูก ลูกจะใหญ่มากเลย รอดูว่าจะจะปังหรือจะไม่ปังนะฮะ แต่ตอนนี้ยังการันตีไม่ได้ว่าผลผลิตมันจะอยู่หรือเปล่า เพราะตอนนี้มันจะออกดอกแล้วมันจะติดหรือไม่ติดฮะ ดูแลยากมากเลยทุเรียน ฝั่งโน้นจะเป็นสวนยางครับ ประมาณ สองสาม ปีได้กรีดแล้วตอนนี้ ช่วงโควิดก็จะประมาณนี้กลับมาอยู่บ้านนอก เข้านะครับผม ตามมาฮะ ดูอีกฝั่งนี้ฮะ นี่ก็ ออกเมล็ดมากเลยฮะ ไม่รู้ว่าทำยังไงทุเรียนไม่เคยทำเลย เคยแต่กินนะก็บอกว่าทุเรียนมันทำยากมาก แต่ไม่รู้จะยากขนาดไหนก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตามมาครับตามมาครับพี่น้อง ตามมาครับส่วนเรื่องร้านอาหารนะครับเดี๋ยวกลับไปเปิดนะฮะ เต๋อตำยำระเบิดสาขาชะอำเตรียมความแซ่บไว้ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็จะปิดเพื่อให้ความปลอดภัยของพนักงานและลูกค้าที่มากินฮะตอนนี้ก็เป็นผืนพื้นที่สีแดงครับพูดไปก็ตกเขมรบ้างครับก็เป็นคนเขมรศรีสะเกษฮะปกติพูดแต่เขมรพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดอยู่แล้ว <laughs> ส่วนเรื่องภาษาไทยไม่ชัดอยู่แล้วนะฮะตามมาครับ ตามมาเลยฮะ หนูต้นเนี้ย ต้นนี้เริ่มออกดอกยัง ต้นเนี้ย เริ่มแล้วฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูสระบ่อปลานะฮะบ่อปลาเมื่อกี้ก็พากันลงสระนะฮะ กินปลา พอดีมาถึงก็ พ่อตาก็ลงสระจับปลาให้กินให้ปลาแข็งสี่ตัวนะฮะปลาแข็งก็ไตรไกลนะฮะ มันจะประมาณนี้ ไอ้ไตรไกลส่วนแฟนอยู่โน่นนะ แฟนก็จะทำย่างปลาให้ลูกสาวกินนะฮะ แฟนจะอยู่โน่น ดูไหมดูไหมชมสวนไหมฮะ นั่นไงแฟนจะซูมก็ไม่ถึง จะซูมดูก่อนแล้วจะเห็นหรือเปล่าฮะ จะซูมแฟนดูก่อน ไม่ถึงนะฮะซูมไปแล้วไม่ถึงอะ ไม่ถึงแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูแฟนกำลังทำอะไรโอ้ดูต้นนี้สิ ดูต้นนี้ออกออกออกดอกมากเลยฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะฮะ คนชะอำคนเห็นเตรียมกินได้เลยฮะ สั่งจองได้ที่เพจเต๋อตำยำระเบิดสาขาชะอำนะฮะ อย่าลืมนะครับผม เพจเรามีขายทุเรียนด้วยนะฮะ ใครอยากกินทุเรียนก็ สั่งมาก่อนเลยฮะขารับรองว่าอร่อยแน่นอน รับรับการความอร่อยฮะมันถึงใจทุเรียนภูเขาไฟกันทะลักนะฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะออกดอกมากเลยฮะ ออกดอกมากเลย เนี่ยตอนนี้เริ่มออกดอกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือไม่ติดอันนี้ค่อยดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมบ่อปลานะฮะเมื่อกี้ โอ้ตัวนี้ครับโอ้โหนี่ไง นี่ต้นนี้ฮะ ต้นนี้ออกเยอะมากเลยฮะ นี่ไงต้นเนี้ย ดูครับมาดูปลาครับผม เนี่ยปลาก็อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ก็ลองสระไปได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ได้ปลาดุกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ อันนี้ก็ปลาดุกภาษาเขมรก็เรียกว่าไตรแนงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไตรแนง ไตรแนงกับปลานิลฮะ ก็จะอยู่กันประมาณนี้ถ้าช่วงโควิดมาก็จะเก็บตัวประมาณนี้ มากินปูกินปลากันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะครับกำลังปลูกใหม่เลย อันนี้จะเป็นฟักทองนะครับผมฟักทอง เนี่ยเมื่อกี้ลงสระนี้ครับนี่ไง สระนี้อันนี้เขาเรียกว่าปลาดุกนะฮะสระนี้จะเป็นปลาดุก ปลาดุกภาษาเขมรเรียกว่าไตรแนงนะครับผมไตรแนง นาเรื่อยๆฮะ เมื่อกี้ก็ลงตรงนี้เอง ยังไงแหเราลงมาสระเมื่อกี้เอง อันนี้ก็จะเป็นปลานิลกับปลา ปลาอะไรนะปลาหมอปลาหมอภาษาเขมรเรียกว่าไตรกรังกับปลานิลนะฮะ ไตรกรังกับปลานิล จะประมาณนี้ อยู่รอดครับช่วงโควิดอยู่รอดไม่ไปไหนฮะ ถ้าไม่มีตังก็นี่แหละฮะ จะกินประมาณเนี้ย นี่จะเป็นฟักทองปลูกไว้กินเองนะฮะ จะเป็นต้นเงาะด้วย เนี่ย ฟักทองดอกสวยมากเลยฮะ แต่ไม่ใช่ดอกทองนะผมอันนี้เป็นฟักทองมาดูต้นนี้ดีกว่าครับต้นเนี้ย ต้นนี้ก็จะเยอะมากเลยดอกออกเยอะมากเลยฮะมาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ติดถนนนะฮะ ไม่รู้จะมีคนมาเก็บเอาหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โหสวยมากสวยงามมากฮะตอนเนี้ยดูใกล้ๆนะฮะ ดอกเยอะมาก เนี่ยจะเป็นดอกทุเรียนเริ่มออกดอกแล้วฮะ มันจะจะมีผึ้งมาเกาะ แล้วผึ้งอ๋อนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าข่าของเราก็มีนะครับ มีข่าด้วย ถ้ากินกับน้ำพริกปลาทูสุดยอดมากครับตัวเนี้ย เนี่ย ข่าเยอะๆเลยฮะ ภาษาบ้านผมเรียกว่าระเนงนะฮะ นี่เขาเรียกว่าระเนง ตอนนี้ระเนง ก็อย่าลืมนะฮะช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะฮะช่วงนี้ก็โควิดก็เริ่มระบาดหนักแล้วฮะไม่รู้ว่า จะยังไงครับแต่ไม่ต้องกลัวครับสาขาเต๋อยำยำระเบิดสาขาชะอำกลับเปิดแน่นอน แต่ตอนนี้ก็ต้องรอก่อนฮะรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นก่อน แล้วเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับโอเคไหมฮะ เดี๋ยวจะปิดจะปิดคลิปนะฮะนี่จะเป็นการถ่ายคลิปให้ดู โอเคนะครับผม ขอขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม